สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะลงเลขเด่นหลัก ร้อยสิบหน่วยบนนะครับ จำนวนสามสูตรซึ่งเป็นสูตรระยะยาวนะครับซึ่งลงมาแล้ว สามหวด ลงช่องมาก็ถูกต่อเนื่องมาสามหวดนะครับ เดี๋ยวมาดูวันนี้ต่อนะครับ เป็นสูตรที่เดินระยะยาวนะครับเกือบสองร้อยงวด คลิปวิดีโอที่แล้วก็ได้ลง เด่นบนร้อยสิบหน่วยไปแล้วในแบบรูปแบบสี่ตัวนะครับเด่นก็เดินมาก็ ระยะยาวเหมือนกันนะครับ สิบหน่วยบน ก็ลงไปให้แล้วนะครับทั้งหมดหกสูตรนะครับระยะยาวทั้งหมดเลย อ่านะเดี๋ยวเรามาดู อ่า ร้อยสิบหน่วยบนแบบระยะยาวแบบห้าตัวกันบ้างนะครับเพื่อเอาไปเทียบชนกับสูตรเหล่านั้นที่ลงไปให้แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน อ่านะครับ อันนี้ลงมา สามสี่งวดแล้วนะ สูตรพวกนี้ เกือบสองร้อยงวดเดินมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็สองสองเจ็ดนะ ก็เดินต่อเป็นปกตินะครับ ถัดมาก็จะเป็นงวดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ได้เลขเจ็ดเป็นเลขหลักหน่วย ส่วนวิธีการทำ <coughs> วิธีการทำของสูตรที่หนึ่งใช้หลักพันหนึ่งครั้ง อ่าโทษที ใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้าย สองตัวสามครั้งหลักสิบหน้าที่สองสองครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่หกกับสี่ได้ศูนย์แปดกับอ่าแปดกับเจ็ดได้ห้าห้ากับสองได้เจ็ดเจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งหนึ่งกับสองได้สามสามกับสองได้ห้าห้ากับสี่ได้เก้าเก้าบวกสี่ได้สามนะครับงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบได้สามนะ บวกหนึ่งสามครั้งก็ได้สามสี่ห้าหกตัวหลังก็บวกสี่นะครับได้ศูนย์ได้สามสี่ห้าหกศูนย์ก็คือออกหกศูนย์ห้าได้ทั้งสามตัวนะ อ่าก็ยาวมานี่เลย นะครับ ต่อเนื่องกันมานะครับ จนมาถึงวันนี้นะครับวันที่ผ่านมา วันที่ผ่านมาเป็นงวดที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามก็สองสองเจ็ดนะครับ เรามามาดูสูตรที่สองซึ่งลงมาคู่กันนะครับ สูตรที่สองนะครับ ใช้หลัก สูตรที่สองก็คือ ใช้หลักแสนสี่ครั้งหลักร้อยสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสี่ครั้งแล้วก็หลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสองค่าคงที่ หกกับสองได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับห้าได้เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกกับหกได้สอง สองกับสองได้สี่ สี่กับเก้าได้สาม สามบวกสองได้ห้านะ อ่าห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่งได้ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งผลออกสี่แปดหนึ่งได้หนึ่งนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับที่ลงไป ก็ เดินลงมาคู่กันทั้งหมดนะครับ ออกสองสองเจ็ดนะครับในเลขสอง เป็นงวดที่เก้าสิบสองแล้วก็เก้าสิบสามงวดนี้นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน อ่าก็คือได้เลขสองนะ ออกได้ร้อยสิบหน่วยนะครับ อ่าถัดมานะครับจะเป็นสูตรที่สามนะครับซึ่งเป็นสูตรที่ สูตรที่สามนะ อ่า ครับสูตรที่สาม นี่อะไรนะครับ อันนี้สูตรที่สาม อ่าใช่ละ สูตรที่สามสูตรนี้จะเป็นสูตรที่ อ่าผมใช้ในเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนนะครับ อ่างวดที่ งวดที่ผ่านมาที่ออก หกแปดเจ็ด สูตรพวกนี้ ผมปกติจะใช้สิบหน่วยบนนะครับเดินมาก็เกือบร้อยงวดแล้วนะเก้าสิบกว่าแล้วถ้าเป็นเลขเด่นบนอย่างเดียวนะครับจะเดินมาประมาณร้อยงวดแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ เด่นบนก็คือร้อยสิบหน่วยนะ แต่เก้าสิบกว่างวดที่ผ่านมา ที่ต่อเนื่องกันมาก็คือจะเป็นสิบหน่วยบนพอดีมาสะดุดเป็นหลักร้อยนะครับงวดที่ออกหกแปดเจ็ด อ่างวดนี้ผมงวดที่ผ่านมาผมก็เลยหยุดไม่ลง พอไม่ลงเสร็จเขาก็กลับมาเดินหลักสิบหน่วยบนเหมือนเดิมนะเป็นเลขเจ็ดนะครับ สูตรนี้วันนี้ผมจะมาลงเป็นเลขเด่นร้อยสิบหน่วยนะครับซึ่งคู่กับสองสูตรแรกที่บอกไปเมื่อกี้ แต่แต่นะครับให้เน้นไปที่หลักสิบหน่วยบนเป็นหลักไว้ก่อนนะครับในสูตรนี้ ก็ให้เข้าใจตามนี้นะ คือถ้าเราจะมา จะมาวัดจริงๆมันก็เดินมันนานแล้วนะ ถ้าเป็นเลขเด่นแบบ ร้อยสิบหน่วยทุกหลักนะ นะครับเนี่ย เขาก็ออกอย่างเลขแปดเนี่ยเขาออกหลักร้อยมาเหมือนกันนะครับ ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ ผมบอกแล้วเลขเด่นสิบหน่วยบนสามารถออกหลักร้อยได้นะครับในสูตรนี้เห็นไหมมันก็เป็นหลักร้อยได้เหมือนกันสองก็เป็นหลักร้อยนะ อ่า เห็นไหมอันนี้เจ็ดก็เป็นหลักร้อยนะครับ ให้เข้าใจตามนี้เลยนะ เดี๋ยววิธีการทำก็คือใช้หลักหมื่นสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยท้ายสองตัวห้าครั้งหลักสิบ ท้ายหลักสิบหน้าที่หนึ่งสี่ครั้งหลักร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกแปดค่าคงที่ ศูนย์กับเก้าได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้าบวกแปดได้สามนะครับ ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สองนะครับ ได้สาม สี่ หก เจ็ด สองผลออกห้า เก้า สามก็คือได้เลขสามนะครับ วันที่ผ่านมาก็คือได้เลขเจ็ดนะ อย่าลืมเน้นไปที่หลักสิบหน่วยบนนะครับสูตรนี้ อ่ะทั้งสามสูตรเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับสูตรนี้ผมจะลงเป็นสูตรที่สามนะ จะได้เข้าใจง่าย โอเคนะ ทั้งสามสูตรก็คือตามนี้เลย อ่ะเรามาเริ่มกันเลย หกกับหกได้สอง สองกับสองได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับห้าได้แปด แปดกับศูนย์ได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับสี่ได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ด ส่วนนี้เขาจะเดินยาวกว่าชาวบ้านเขาเกือบสองร้อยงวดแล้วครับ สองสี่หกสามแปด สองหก หกกับสี่ได้ศูนย์ถูกต้องครับ ดูทีนี้บางทีมันก็ error ตัวบวกไปบวกมา เรื่องเล็กๆน้อยๆนะบางที ผมก็ไม่อยากจะกลับมาแก้อีก สูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดเนาะ ถัดมานะครับสูตรที่สอง สูตรที่สองแปดกับสี่ได้สอง สองกับเจ็ดได้เก้า เก้ากับสี่ได้สาม สามกับหนึ่งได้สี่ สี่กับห้าได้เก้า เก้ากับหกได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามนะครับ อีกรอบนะแปดกับสี่ได้สอง สองกับเจ็ดได้เก้า เก้ากับสี่ได้สาม สามกับหนึ่งได้สี่ สี่กับห้าได้เก้า เก้าหกได้ห้า ห้าหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สามถูกต้องครับ สาม สี่ ห้า บวกสอง เจ็ดเก้า สามสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับ สามสี่ห้าเจ็ดเก้าเดี๋ยวเราลองไปชนกับสูตรเด่นสี่ตัว ระยะยาวที่ผมลงให้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับลองไปเปิดดูนะครับแล้วมาจับชนกันเราอาจจะได้ อะไรเพิ่มขึ้นนะครับตัวเด่นนะ หรือไปชนกับหลักสิบหน่วยบนก็ได้ครับลงไปให้แล้ว ก็ลงไปทั้งหมดก็ สิบหน่วยบนหกสูตรแล้วนะฮะแล้วก็เลขเด่นบนอีกสามสูตร ก็เป็นเก้าสูตรอันนี้อีกสามสูตรก็สิบสองสูตรนะฮะ รวมสามสูตรนี้นะเฉพาะเลขเด่นบนนะฮะกับเลขสิบหน่วยบนสิบสองสูตร เราเอาไปจับชุดเราไปจับชุดหรือว่าไปจับชนกันดูเพื่อหาตัวเด่นนะครับ อ่า นี่ก็ยังมีเวลาเป็นเนิ่นๆเลยจัดไป ตัดมาสูตรที่สามนะครับ สองกับสองได้สี่ สี่กับเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งกับห้าได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สองกับห้าได้เจ็ด เจ็ดกับเจ็ดได้สี่ สี่กับเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้าครับได้เก้าอีกรอบนะสองกับสองได้สี่ สี่กับเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งกับห้าได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สองกับห้าได้เจ็ด เจ็ดกับเจ็ดได้สี่ สี่กับเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งกับแปดได้เก้าครับ เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกห้าได้แปด เก้าศูนย์สองสามแปดนะครับ เก้าศูนย์สองสามแปด อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยว ที่อยู่คนละที่กันนะ สูตรวาง นะ สูตรที่สามให้เน้นไปที่สิบหน่วยบนนะครับ เก้าศูนย์สองสามแปด ตัวนี้นะ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชน ตัวชนเด่นนะครับอย่าลืมเอาทั้งสามสูตรนี้ไปเทียบกับ สูตรที่ผมลงไว้แล้วนะครับเราจะได้ตัวเด่นได้บางทีอาจจะ สรุปอะไรในใจเราได้ง่ายนะครับคำตอบ ส่วนสูตรเสริมหรือผมจะจับชุดให้เดี๋ยว จัดให้ทีหลังนะครับ เลขที่ชนกันทั้งหมดสามสูตรนะครับ ก็คือชนกันที่เลขสามนะ เลขเจ็ดสองสูตรนะครับ เจ็ดในสองสูตร เรามาหาตัวเด่นกันนะครับ ศูนย์หนึ่งสอง อ่าศูนย์หนึ่งสองศูนย์กับสองก็สองสูตรนะ ศูนย์สองสองสูตร เนื่องจากว่า อ่าลงสูตรสามสูตรมันก็ต้องจับเลขอย่างนี้แหละครับ อ่าเลขเด่นสองสูตรกับสามสูตรนะครับที่ชนกัน หนึ่ง เลขหนึ่งหนึ่งสูตร เลขสี่หนึ่งสูตรเลขห้าหนึ่งสูตรเลขเก้าสองสูตร เลขแปดหนึ่งสูตร เก้าศูนย์สองสาม ชนกันที่สาม เก้าศูนย์สอง นะ สามเก้าศูนย์สองนะ ถ้าทั้งสามสูตรนี้เดินต่อนะถ้าสามสูตรนี้ต่อ อ่า ตัวนี้เราไปจับกับตัวเลขชน ชุดสี่ตัวก็ได้นะครับที่ลงให้ไป อ่าเลขไม่ชนกันก็มีหนึ่งสี่ห้าแปดเดินได้นะครับถ้าเกิดพวกนี้หนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าแปดอย่างเงี้ย ก็คือเดินได้ ถ้าตัวเลขไม่ชนกันนะนะ ตัวไม่ชนนะครับ เราจะได้ ไปเทียบดูว่าเป็นไปได้ไหมตัวไม่ชนที่จะ เดินนะ ไปเทียบกับสูตรอื่นๆได้นะฮะ ก็มีหนึ่ง สี่ห้า แล้วก็แปด ถ้าเราจะจับชุดสามตัวบนเราก็จับได้เลยก็คือหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้าแปด ถ้า ในกรณีตัวชนไม่เดินนะ หนึ่งสี่แปด กับหนึ่งห้าแปด อ่าครับ ส่วน อ่า สี่แปด กับห้าแปดเราก็จับได้นะครับมาจับชุดกับสามเก้าศูนย์สองได้เลยครับก็คือสี่แปด สี่แปดสาม สี่แปดเก้า แล้วก็สี่แปดศูนย์ สี่แปดสอง ห้าแปดสามห้าแปดเก้าศูนย์สองนะครับ อ่านะครับ สำหรับตัวเลขที่ไม่ชนกันนะให้มาจับคู่นี้ เข้าใจนะครับตรงนี้ ที่เหลือก็ชุดเด่น สี่ตัวนี้ตัวเด่นสี่ตัวนี้ก็เราไปจับชนกับสูตรอื่นๆนะครับที่ผมลงให้ไปนะครับ ทั้งหมดมีก็ต้องมาสิบสองสูตรนะลองไปเทียบชนกันดูนะครับ โอเคนะครับคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ